อยแมงภู่อบใบโหระพา ไปดูกันนะจ๊ะ มันมี story นี่หอยนะจ๊ะ แต่ว่าจะไม่ใส่น้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวเพราะว่าหอยมันสด เดี๋ยวน้ำในตัวหอยมันจะออกมาเองจ้า นี่เลย ใส่อย่างเดียว คนอื่นจะใส่ยังไงไม่รู้ แต่ครูเสือจะใส่ใบโหระพาอย่างเดียวนะจ๊ะ นี่ใบโหระพาข้างบ้านจ้า ที่ใส่ใบโหระพารองพื้นไปแล้ว เทหอยลงไปเลยจ้า นี่หอยของเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ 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 เอาเพียงเอาอะไรออกหมดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เอาไอเนี้ย เขาเรียกว่า <laughs> อย่าให้พูดเลย มันหยาบ เอาออกแล้วจ้า อ่ะ ปิดท้ายด้วยใบโหระพาจ้า นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า เราก็เดือดประมาณนึงแล้วนะจ๊ะ ข้างล่างคงจะไอ้นั่นแล้วนะจ๊ะ ข้างล่างคงบานแล้ว นี่เขย่านะจ๊ะ อย่างนี้จ้า นี่จ้า นี่จ้า เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะจ๊ะ ประมาณนี้ ผู้หอมใบโหระพามากเลยจ้า สุกแล้วจ้า ชิมจ้า นี่จ้า หอยก็สุก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็พร้อม รออะไรล่ะจ๊ะ จิ้มจ้า Very good.